สวัสดีครับทุกคน คันนี้เป็นปลาวาฬ54นะที่ลงคลิปก่อนหน้านี้คลิปทำฝาคลิปอะไรเงี้ยนะที่อธิบายเรื่องฝานะอันนี้เสร็จแล้ว นะลิ้นนี้ใช้27มองเห็นไหมลิ้นใช้27แล้วเดี๋ยวใส่ท่อกรอง เจาะกรองมาแล้วเดี๋ยวใส่ท่อกรองอันนี้จะให้ดูเรื่องเฟืองแคมว่ามันกลมไม่กลมหรืออะไรยังไงเพราะว่า ที่คลิปก่อนหน้านี้จะมีปลาวาฬมาแก้ใช่ไหมแล้ว ปลาวาฬ LED 125 LED ที่มัน เฟืองแคมมันไม่กลมนะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ว่า ถ้า อย่างที่ร้านอย่างเงี้ยเวลาใส่แล้วประกอบให้ลูกค้าแล้วเราก็ต้องเช็ค พวกนี้จุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เช็คหมด ถามว่าถ้ากลมแล้วมันดีไงพอกลมแล้วอ่ะขากดโซ่ตรงนี้ที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันก็จะไม่กระโดดอย่างนี้ถูกว่ามันไม่กระโดดขึ้นกระโดดลงการสึกหรอการเสียหายก็จะน้อยกว่าถูกไหม ทีนี้ มันก็จะเข้าระบบเดิมๆของเขาที่เขาทำมาก็คือ ไม่ได้เสียหายเร็วไม่ได้สึกหรอเร็วเพราะว่าตัวนี้มันก็กลมมันก็จะวิ่งตามปกตินะ มันก็จะกระโดดเฉพาะเวลารถมีกำลังอัดโซ่มันจะกระโดดกึกกึกกึกเป็นเรื่องปกติอันนั้นเป็นระบบของเขาเป็นเรื่องปกติ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ท อึ๊บ นะ กลมนะสังเกตดูนะ กลมดิก อ้าว โอเค